สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อยดั้มซิ่งมากแล้วครับ การจราจรติดขัดครับ เนื่องจาก รถขึ้นหม้อโซ่ตายว่าไรครับ สิบล้อกับหกล้อ เรียบร้อยลองซองเลย สกัดดาวลุงครับ ผู้สิลงมาก็ลงมาบ่ได้ครับผู้สิขึ้นไปขึ้นบ่ได้ อัดกันจูรูเลย กังบักสังเลยครับ ว่าก็ติดอยู่หันละเปิดหน้าดินออกคักปวดบานหอดดินทรายเขาดอกแงบๆไปว่าได้เลย จบข่าว อย่างไรบุรอไมโครมาเก็บกูครับ โอ้ยหวานเจี๊ยบอีกแล้วเนาะมันนี้ เดี๋ยวพอหาเที่ยววะเนาะ อ่ะโปรดติดตามตอนต่อไปครับ สิเป็นแนวใดเขายังมาเก็บกู เพราะว่านกับฝน พูดนั่งจอรอเจเลยล่ะ เออ กลับมาน้ำกันนั่นละมาจอดเรียนน้ำกัน ไปหาเก็บเห็ดทนละจักหน่อยนี่ โอ้ พยายามไม่โค้มา เนี่ย เอา เดี๋ยวนี้ติดทั้งสองเจ้าทั้งช่อทั้ง พญทวด รถพญทวดคันหนึ่งรถช่อพัฒนาคันหนึ่ง ไผสิมาดันกันบาดเนี่ยเอา <laughs> โอ้ยขอลา ยังนี่ละวันนี้วันนี้ยังดอก โอ้โอ้โอ้ลมซะเนาะเจ้านายข่อยเอ้ย รอไมโครครับ งานหยาบอีกแล้วมาไงบ่เนาะ อ่าไมโครมาแล้วครับ โอ้ความหวังหมู่บ้านมาฮอดแล้ว ความหวังหมู่บ้านมาถึงแล้วเฮ็ดบาปผู้เฒ่าเนี่ยมาเดี๋ยวซอกมานั่งซอรอเซเลียอยู่นี่ พญเข็มกับพญจอยนี่ มาที่ตีสี่ผุนมาสั่น งัวก็บ่ได้ไปเกี่ยวหญ้าอย่างงัวมันฟ้าวมาเลียนดินย่านบ่ได้เที่ยวแห้ง <coughs> เรียบร้อยครับ โดมิเนเตอร์ครับ สาม เอ็ม ไฮเทค โอ้ ติดทรายครับติดทราย ยางมากกับจน ตัวเดินหวานไปแล้วเมโครเนาะเป็นกิโล พร้อมแล้ววะ ตึก ไอ้อู้ยเดาเงียบเงียบ อู้ยขอล่า ขอล่าขอล่าอู้ยังบ่ไปอยู่ อู้ยเสียวเสียวเสียว เสียวเผาคาง อู้สิบล้อก็พอสิบล้อ ตามมา เฮ้ยมันจะไปสิไปครับใส่ป่ะสัน บักเลิกหนึ่ง นี่ไงระบาดที่แก้ปัญหาได้มันบ่น้ำมาใส่ ฮะ ฝนตก กะเละ แหงกะเด้าใส่ โอ้ย ผู้อยู่เทิงกับเอเลียอยู่ ผู้อยู่ล่างกับเอเลียอยู่ครับ เอาสิแก้ปัญหาแนวใดเนี่ยเอาเปิดป้องไม่บ่ ข้างล่างนี่นับได้ประมาณ ยี่สิบ เทิงสิบ ทีมโซพลบ่ได้มาแลนครับ จะว่าย้ายไปอยู่ แรงงานอยู่ขอนแก่น ว่าซะ เรียบร้อยยิกนี่ครับเพิ่งเด้อบ่เสือ มันต้องเอาดินเหนียวมาใส่ครับ เอาดินทรายใส่นี่คือเก่าแล้วนี่ เดา เดาตึกตึกบอกเลยครับว่าเดาตึกตึก โอ้ บ่จบดอกครับ ท่านบ่น้ำมาใส่ ให้มันแน่นลง เอาให้เพิ่นแก้ปัญหาครับเพราะมีหน้าที่แล่นแล่นอย่างเดียว บ่มีความคิดเห็นครับ ฝนก็สิมาอีกแล้วล่ะเอ้า เห็นมุมมือโมเมนต์ไปพี่น้องเอ้ย พอมาก็คือยังสิได้สิได้เที่ยวอยู่มาฮอดก็จั่งซี้ล่ะ ปัญหาคู่มื้อมีมีคู่มื้อโลดปัญหา บ่มีมื้อใดสิบ่มีปัญหาครับมีทุกวันเลยปัญหานี่ งานหน้าฝนกับทำใจเอาแหล้วบ่เฮ็ดก็บ่มีกิน มันอยู่บ้านก็ซ้ำสิค่ำ ซ้ำสิมุมมื้อมุมเว้นไปมาก็พอได้ เห็นหมู่เห็นพวกไปพอได้เว้ากัน พอได้เว้าปัญหาสู่กันฟังกันล่ะ มีแต่ผู้มีปัญหาล่ะครับ แต่ละองค์แต่ละท่านนี่ โอ้ยมันบ่อยู่ดอกลูกพี่เอ้ยพะแนมเบิ่งล่ะยังล้มลงอีกแล้วบัดนี้ เบิ่งไผสิขึ้นก่อนหมู่ ขึ้นอีกก็ติดอีกนี่มันบ่เชื่อ เอาถ้าเบิ่งผู้ใดสิขึ้นมาติดก่อนหมู่นี่ แอกแท้นะอยู่บ่ได้นะ มันก็ย่างเหยียบเด้อแล้วลงไมโครเนาะ เนี่ยล้อเหล็กเนาะมันบ่คือล้อยางบกล้อมากก็แมบมาแล้วหาเก็บเห็ดดิวันสิได้กินแลง เห็ดละโงกครับเห็ดละโงก ก็มาเก็บได้หลายเด้ แต่บ่จักหาดอก บ่แม่นแนว บ่เคยหาจักเทื่อกอมัน แรกๆก็สิพอไปพอมาอยู่ครับแต่ว่าคันยำเขายำเขาก็แตกผู้ออกอีกนี่ ท่านได้พูดแล้วก็เรียบร้อยแล้วบาดนี้ ยากย่างมาอีกแล้วแมคโครนี่ขึ้นบ่ได้ดอกดอกงามๆก็อยู่กับนี่แล้ว บ่กล้าบืนแล้วครับย่านเข้าข้างโค้งออก ถ้ามันได้เดาแล้วโว้ยขอลาโลดเด้อขาน้อย อ่ะน่าจะดีอยู่ครับแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิผลลัพธ์สิเป็นแนวใด แต่แมคโครนี่เฮ็ดละดีอยู่ดอก คันถามันบ่แตกนะคันถามันบ่พูขึ้นมาอีกนะครับ คันรถดำแล่นฮู้จักความก็ซับวางแล่นใครอยู่ผมอยากจะเป็นแต่ของเก่าหั่นที่ เนี่ยมันร้อยพ่อพันแม่ครับเนาะไม่วางไหน อ่ะปล่อยมาแล้วครับ ไปเข็มไปเข็มสายสิ่งเอ้า หมูลองยา เป็นไหนเป็นไหน เป็นไหน โอ้ย บ่อยู่หรอกครับ อ๋อสุดเสียงมาแล้ว โอ้เรียบร้อย แตกเบิดแล้วครับนี่สองเที่ยวแตกเบิดแล้วนี่เอา เอาไปจอยมา เอาไปฝ่าไปก่อนรถครับผมบ่ฝ่าดอก เอ๊ะ อยู่บ่ได้ละครับเบิดครับ บ้านนี้มาเดาบ้านนี้ นาน นาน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  โอ้ย เรียบร้อย สองเจ็ดตัวแรงเขามีปัญหาดอกครับไปเถอะแล้ว พอฝ่าแล้วครับไปก่อนหรอกครับไปฝ่า ให้เป็นเหยียบเนียนๆซะก่อน อืม อ่า ล็อกกี้ลอยเก้าหาตัวแรกเข้า ไอ้หนุ่มบัวเชษไอ้หนุ่มบัวเชษไปคล้องไหม ไปคล้องไหมเพลงไหน อยู่เว้ยนี่นี่นี่เจอพลังปั๊มสาย ยังไหนสองสีเผา โบอยู่ดอกซ้ำนี่สบาย ข้างกล้วยๆแล้วสองสิบ อืม อืมมันไม่สีอยู่ครับสองสิบมันแห้งอยู่แล้วไหม ไปเฮาไปหารถเฮาดีกว่า เอ้า พอหอมปากหอมคอครับ นี่รับหนางานแต่ละมือ เออ รถเสียอ่างข้างมา ตากแตกพ่อตากเอ้ย เอาพบพรคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามไปต่อยดั้มซิ่งครับเนี่ยคลิปนี้ก็สวัสดีครับ